สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาไกด์ dungeon เดี่ยวนะครับชั้นที่ สิบสาม นะ Drop Lightning Destroy อ่าเราต้องวิ่งเข้ามาหาหินหินแดงก่อน แล้วให้มันล่อให้มันยิงหินที่เป็นกลางนะครับ แล้วก็ล่อให้หินที่เป็นกลางกลายเป็นสีแดงไปยิงหินฟ้าจนเราได้โล่สีฟ้าอย่างนี้นะ แล้วบอสก็จะเกิดขึ้นมา แล้วจำ mechanic นี้ไว้ครับใช้ทั้งเกม บอสไม่มีอะไรมากเลยครับ มันก็ต่อยๆแล้วก็แทงๆไป มันม่วงมาแล้วก็เคาน์เตอร์ครับ เสร็จแล้วเนี่ยบอสจะหายไปจากฉากนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะหายไประยะเวลาหนึ่งแล้วมันจะมีวงเงาๆเนี่ย จากไกลๆนะครับ บีบเข้ามาเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันบีบเข้าถึงตรงกลางเมื่อไหร่ปั๊บมันก็ตู้มนะครับ เราเราก็เจ็บหนักหรืออาจจะตาย แต่ว่าในจังหวะที่มันหายตัวไปเนี่ย มันจะ summon หินมาอีกสาม สาม สามกองเหมือนกันอะอยู่ที่มุมด้านหนึ่งเป็นหินแดงนะครับยกหินตรงกลางเป็นกลางแล้วก็หินสีฟ้า แล้วหินหินแดงเนี่ยมันจะมีออร่าอยู่ พอเราเดินเข้าไปเฉียดออร่ามันเนี่ยมันจะยิงใส่เราไม่หยุดเลยยิงแชบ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 เนี่ยแล้วเราก็ล่อเราเราก็ล่อมันมานะครับ แล้วเราก็วืบ ไปที่หินตรงกลางอ่ะแล้วให้หินตรงกลางบังเรา มันก็จะยิงหินก้อนนั้นครับ หินเป็นกลางก็จะกลายเป็นสีแดง แล้วเราก็ให้หินเป็นกลางสีแดงนี่แหละ ไปยิงใส่หินไปยิงใส่หินสีฟ้าอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ยิงชึบชึบชึบ อ่ายิงได้โล่มาเสร็จปั๊บ เดี๋ยวพอวงบีบเข้าตรงกลางก็จะเป็นบอสโผล่มาครับ เราจะไม่เป็นไร ส่วนการโจมตีที่มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาก็คือสายฟ้าครับ สายฟ้าเนี่ยมันจะแลบแป๊บปั๊บจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่า เป็นหน้ากระดานเออเป็นหน้ากระดานแต่มันจะมีรูเสมอครับ หน้ากระดานของสายฟ้าจะมีรูเสมอ เราก็รอดรอดรูนั้นไป แล้วก็ไปโผล่อีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันมันจะมีรูเสมอ แล้วมันจะเพิ่มความยากมากขึ้นตอนที่บอสมันรอบบอสเลือดเหลือน้อยตอนตอนมันหายไปจากฉากเนี่ย ตอนที่เรากำลังกำลังล่อวิ่งล่อเสาล่อไอการยิงเนี่ย มันก็จะมีสายฟ้ามาขัดขวางให้เราไปถึงจุดหมายได้ช้าลงด้วยครับ บางทีก็มาสองลายเลยนะ ต้องดูดีๆครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรบอสตัวนี้ ผมว่า ไม่ยากมากครับ พอไหวอยู่ ถ้างั้นก็ดูต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หากท่านสนใจเติมเงินเกมมือถือ ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop สะดวกรวดเร็ว ราคาถูกและไว้ใจได้